สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ พบกับช่องปรมาจารย์หุ้นนะครับ คลิปนี้ก็เป็น SET100 The Series ปี 2566 มือใหม่ดูได้มือเก๋าดูดี ดูพื้นฐานและกราฟเทคนิคง่ายนิดเดียว นะครับ ก็เป็นคิวของหุ้น BLA นะครับ BLA ก็หุ้นกรุงเทพประกันชีวิตนะครับ จะเป็นยังไงก็ ติดตามรับชมกับโค้ชนิกได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ โดยปกตินะครับ เวลาผมเลือกหุ้นนะครับ ผมก็จะดู อยู่2อย่างนะครับ ก็ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานนะครับ แล้วก็กราฟเทคนิคนะครับผม ปัจจัยพื้นฐานผมก็จะดูแยกย่อยเป็นอีก2อย่างเหมือนกันนะครับ ก็คือดูใน ส่วนของธุรกิจนะครับ แล้วก็ในส่วนของงบการเงินนะครับ เวลาผมเข้ามาหาข้อมูล ก็เริ่มต้นที่เว็บ set.or.th ก่อนเลยนะครับก็เข้ามาอยู่หน้านี้นะครับ พอเราเข้ามาปุ๊บเราก็กด search เข้าไป ชื่อหุ้นที่เราอยากหานะครับอันนี้ผมก็ search ละนะครับ เป็นหุ้น BLA นะครับ ก็กรุงเทพประกันชีวิต พอ search เข้ามาปุ๊บนะครับ แล้ว เราก็ อยากรู้ว่าเขาทำธุรกิจอะไรนะครับ ก็กดมาที่ข้อมูลหลักทรัพย์นะครับ ก็จะมีทั้งลิงก์เว็บนะครับลิงก์เว็บ ของบริษัทนั้นๆเลยนะครับ แล้วก็ เขาก็จะสรุปนะครับ มาแล้วว่า ธุรกิจ ของหุ้นที่เราดูเนี่ย ทำอะไรนะครับ อย่างกรุงเทพประกันชีวิตเขาก็บอกมาแล้วนะครับดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับประกันชีวิตนะครับ บริการวางแผนทางการเงินอย่างรอบด้านจะพูดอะไรมาก็ตามไม่เป็นไรนะครับ สรุปว่าเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับประกันชีวิตนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผม ก่อนที่จะไปดูธุรกิจกันนะครับ ผมขอดู งบการเงินก่อนละกันนะครับ เพราะว่า อาจจะยาวนะไอเรื่องธุรกิจอาจจะคุยกันยาวนิดนึงนะครับ หุ้น BLA นะครับ รูปแบบของหุ้นประกันชีวิตก็จะเป็นหุ้นที่ค่อยๆขยายฐานลูกค้า นะครับ ก็สังเกตดูก็ รายได้มันก็ต้องทรงๆนะครับ รายได้อะมันไม่ควรที่จะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับ เหมือนพวก สินค้าโภคภัณฑ์นะครับ จะได้ไม่ควรจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาก็อยู่ตรงนี้ก็ 53,000 48,000 47,000 48,000 โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่ารายได้ยังทรงๆกันอยู่นะ โอเคนะครับ ยังไม่ได้ บอกแนวโน้มว่า มันจะแย่มากนะครับโอเค ถือว่าทรงๆนะครับ ส่วนกำไรสุทธินะครับกำไรสุทธิลดลงนะครับกำไรสุทธิลดลง เท่าที่ผมประเมินนะครับในส่วนกำไรสุทธิที่มันลดลงนะครับ ก็ น่าจะเป็นเพราะว่าช่วงโควิดนะช่วงโควิดนะครับ ก็น่าจะมีคนมาเคลมประกันเยอะนะครับ นะ ซึ่งเงื่อนไขประกันเขาอาจจะไม่ได้รับ คนที่เป็นโควิดมาก็ได้นะในกรมธรรม์เดิมนะครับ แต่ ในช่วงแรกที่โควิดมาใหม่ๆ คนยังไม่รู้ไงว่าเป็นโควิดเขาก็อาจจะคิดว่าเป็นหวัดธรรมดาใช่ไหมครับ อาจจะยังตรวจไม่เจอนะครับ ยังไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ตรวจโควิด ก็อาจจะอนุมานว่าเป็นไข้หวัดใหญ่หรือไข้หวัดธรรมดาเขาก็มาเคลมประกันไปนะครับ เห็นไหมรายได้รวมอ่ะพอๆกันนะ แต่กำไรสุทธิหายไป ตั้งเยอะนะครับ หายไปต้องโอ้ 2.5 เท่าเนี่ยใช่ไหมนะครับก็อาจจะเคลมประกัน อาจจะเป็นโควิดแหละ แต่ไม่รู้ว่าเป็นโควิด ก็อาจจะเข้าเงื่อนไขในกรมธรรม์เดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เคลมกันไปนะครับ เคลมกันไป แล้วก็ ถ้าบริษัทไหนนะครับ ไม่ได้ทำประกันไม่ได้มีนโยบายรับทำประกันโควิดผมว่าน่าจะอยู่รอดได้อยู่นะครับ ส่วนใหญ่ช่วงนี้บริษัทประกันค่อนข้างที่จะแย่เนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ ไปรับทำประกันโควิดกันไงนะครับ แล้วก็ติดกันเยอะ แล้วก็เคลมแห่กันเคลมนะครับ แล้วก็ ไม่มีเงินจ่ายใช่ไหมแต่เท่าที่ผมดูข้อมูลมาในส่วนของกรุงเทพประกันชีวิตเขาก็ไม่ได้มีไม่ได้แบบ ทำตลาดเรื่องประกันโควิดสักเท่าไหร่นะครับ โอเค ส่วน ROA ก็น้อยนะครับก็แน่นอนว่าต้องน้อยอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเน้นให้มีตัวแทนใช่ไหมนะครับเน้นให้มีตัวแทนไว้ขายก็ไม่ได้ใช้สินทรัพย์ตัวเอง ทำหรอกใช่ไหมฮะก็ใช้สินทรัพย์ของตัวแทนนั่นแหละนะครับ ก็ไม่ใช่สินทรัพย์ของตัวเองก็ไม่ได้ บุ๊กเป็นสินทรัพย์ตัวเองก็ROA น้อยไปนะครับ อันนี้ ROA อาจจะดูไม่ได้ไงนะครับ เขาใช้ระบบตัวแทนนะ ส่วน ROE นะครับ ก็ ตรงนี้ส่วนผู้ถือหุ้นก็น้อยกว่ามาตรฐานนะครับ ปกติก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 15 เนาะนะครับ โอเค น้อยไป ในส่วนของ PE นะครับ PE อยู่ที่ 15% นะครับ ก็แถว 10% อ่ะ ผมว่าน่าจะเป็นเกณฑ์ที่ดีนะครับ แต่ถ้า 15% ก็มันก็พอหยวนๆได้บ้างนะครับ 15% ก็ถือว่าพอรับได้บ้างนะครับ โอเค ส่วนอัตราเงินปันผลก็ค่อนข้างที่จะ เฉยๆนะ 2% นะครับ 2% นะทีนี้มาดูธุรกิจเขานะครับ มาคุยกันถึงธุรกิจนะครับในส่วนงบการเงินผมว่าเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ อะไรมากมายเลยนะครับ ทีนี้ก็มาดู เว็บไซต์เขานะครับก็กดเข้าไปนะครับก็จะเข้าไปในเว็บ ผมเข้าไปละนะเดี๋ยวผมกลัวหาไม่เจอผมก็เลยเข้าไปดูประวัติบริษัทก่อนเลยนะครับเพราะว่าทำไมผมต้องไปเน้นดูที่ประวัติบริษัทรู้ไหมสำหรับหุ้นประกันนะครับเพราะประกันเนี่ย หุ้นประเภทประกันเนี่ย เขาอยู่ได้ปัจจุบันนะเขาอยู่ได้ด้วยการ ใช้ลูกค้าเก่านะครับลูกค้าเก่า บอกต่อหรือลูกค้าเก่ากลับมา ทำประกันใหม่หรือลูกค้าเก่าที่จ่ายเบี้ยประกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับรายได้จะมาจากลูกค้าเก่า เพราะว่าในช่วงยุคเฟื่องฟูของประกันมันหมดไปแล้วนะครับผมจำได้ว่าสมัยผมเด็กๆอ่ะน่าจะเป็นช่วงยุคเฟื่องฟูของประกันแหละนะครับแม่ผมโห ผมมาทันประกันนี้เป็นกระตักเลยนะครับมีหมดทั้ง ตายายนะครับของแม่ของผมก็ไม่รู้กันกี่เล่มนะ แล้วก็มี ตัวแทนประกันก็มาบ้านบ่อยนะครับ ทั้งบ้านผมแล้วก็บ้านญาติอะไรเงี้ยนะครับตอนนั้นน่าจะเป็นยุคเฟื่องฟูแหละนะครับ ก็ตอนนั้นทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็มีประกันแล้วก็คู่แข่งน้อยนะครับช่วงนั้นคู่แข่งน้อยตอนผมเด็กๆเมื่อ20กว่าปีที่แล้วคู่แข่งน้อยนะครับธนาคารก็ยังไม่ได้เน้นหนักอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ คู่แข่งเยอะนะครับประกัน มักจะมาพร้อมสินเชื่อนะครับ ใช่ไหมประกันจัดมาหมดเลยนะครับถ้าคุณทำสินเชื่ออะไรประกันหัวมาหมดเมื่อก่อนไม่ได้มีขนาดนั้นใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ก็ มีใช่ไหม คือถ้าเป็นเมื่อก่อนก็เป็นยุครุ่งเรืองนะครับยุครุ่งเรือง คือตอนนี้ธุรกิจประกันใครเข้ามา เอาตัวไม่รอดแล้วนะครับส่วนใหญ่นะเพราะว่า เขาทำกันไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ มันต้องใช้ความ น่าเชื่อถือ บางบริษัทประกันน่ะช่วงไม่กี่ปีหลังเนี่ยก็เจ๊งกันไปหลายบริษัทใช่ไหมครับขนาดบางบริษัทก็อยู่มาตั้งนานแล้วใช่ไหมก็ไม่ต้องไปพูดถึงบริษัทใหม่เลยนะครับใครจะไปกล้าทำใช่ไหมบางบริษัทอยู่มาตั้งนาน ยังพังใช่ไหมครับ พอพังปุ๊บก็ไม่เคลมใช่ไหมเบี้ยว ลูกค้าที่จ่ายไปก็จ่ายฟรีเสียเงินฟรีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมเลยต้องมองในเรื่องของ อายุ ของบริษัทเป็นหลักเลยนะครับสำหรับประกันเพราะว่าผมต้องการความมั่นคงนะครับถ้าผมจะซื้อหุ้นบริษัทประกันนะ ต้องการความมั่นคงแล้วล่ะนะครับเพราะว่ามันโตถ้าจะคิดถึงเรื่องการเติบโตมันโตไม่ได้แล้วนะครับมันอิ่มแล้วนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงในเรื่องของการเติบโตในเมื่อมันโตไม่ค่อยได้อะผมก็ไม่ได้สนใจธุรกิจประกันสักเท่าไหร่นะครับงบการเงินก็บ่งบอกอยู่แล้วล่ะว่ามันไปลำบากนะครับมันไปลำบาก มันโตกับฐานเดิมนะครับ มันหาลูกค้าใหม่ก็ ตันหมดแล้วอ่ะใช่ไหมนะครับที่อื่นเขาก็ ทำกันหมดแล้วประกันมันทำง่ายนะครับคุณทำสินเชื่ออะไรคุณก็พ่วงประกันได้หมดมันง่ายนะจนตอนหลังเท่าที่ผมเห็นนะครับ เขาไป ขยายธุรกิจในเรื่องของสินเชื่อด้วยนะ คือคำว่าประกันอ่ะมักจะมาพร้อมกับธุรกิจพวกสินเชื่อนะครับเนี่ยสินเชื่อธุรกิจนะครับเขาก็เริ่มขยายไปพวกกองทุนเกี่ยวกับกองทุนรวมใช่ไหมสินเชื่อธุรกิจเนี่ยนะครับเขาก็จะมีสินเชื่อธุรกิจสำหรับบุคคลธรรมดานะครับ ถ้าผมเป็นเจ้าของกิจการนะ ผมคิดว่านะเขาจะทำสินเชื่อ ประมาณว่า ให้ลูกค้าที่ผ่อนเบี้ยดี กู้ นะครับโดยที่มี กรมธรรม์ที่ลูกค้าทำอยู่ เป็นตัวค้ำประกัน เช่นสมมุติถ้าลูกค้าเขาขอสินเชื่อแล้วไม่จ่ายเขาก็เอาในส่วนของประกันเงินออมนั่นน่ะหักเงินออกมาเลยนะครับ มันต้องทำอย่างเงี้ยมันถึงจะคุมความเสี่ยงได้ใช่ไหมไม่งั้นถ้าปล่อยสินเชื่อไปให้ใครก็ไม่รู้หลักประกันก็ไม่มี อันนั้นก็เจ๊งใช่ไหมอันนี้ก็หักจากกรมธรรม์เลยนะครับอย่างเงี้ยมันก็ต้องขยายไปในแนวเนี้ยนะครับ อันนี้คือการขยายของเขาละนะก็คือขยายจากฐานลูกค้าเดิมนะครับโดยที่ผมว่าต้องเน้นในเรื่องของ กรมธรรม์เงินออมที่ไม่ใช่ กรมธรรม์ประกันสุขภาพนะครับ ที่มันมีเบี้ยแบบเบี้ยจ่ายคืน นะครับเขาถึงจะให้สินเชื่อไปนะ ก็ต้องขยายมาทางนี้แหละนะครับซึ่งผมก็ว่ามันก็ โตยากมันก็ไม่ได้มีทุกคนนะที่เขาจะทำประกันเงินออมส่วนใหญ่ก็จะเป็นประกันสุขภาพเป็นหลักใช่ไหมนะครับค่อนข้างที่จะ ลำบากนะทีนี้นะครับก็ใช่ว่าจะเล่นไม่ได้นะครับมันก็สามารถเล่นเป็นรอบได้ถ้าเป็นหุ้นที่ทรงๆอย่างเงี้ยมันก็จะมีรอบของมันนะครับมีรอบของมัน แล้วก็เล่นเป็นรอบไปโดยใช้กราฟช่วยนะครับว่ารอบมาเมื่อไหร่รอบมาตอนไหนนะครับโดยที่รอบของ BLA นะครับในรอบยาว มาเมื่อปี 2020 นะครับ มีสัญญาณซื้อช่วง สัญญาณซื้อใหญ่มาช่วงเดือน 8 2020 ที่ 16 บาทนะครับ แล้วก็จบรอบไปนะครับ คือใช้เวลาขึ้นรอบเนี้ยประมาณ 2-3 ปีนะครับแล้วก็ไปจบรอบตอนราคาประมาณ 34 35 เนี่ยครับ ตีเป็น 35 แล้วกันนะไปจบรอบที่ 35 นะครับก็ได้เยอะใช่ไหมนะครับก็ได้เยอะนะครับ ก็ได้ประมาณ 60% เลยเห็นไหมก็เล่นเป็นรอบใหญ่เอานะครับ มันอาจจะไม่ได้โตมากมายแต่คุณก็ต้องใช้เทคนิคช่วยในการเล่นรอบใหญ่นะครับตอนนี้รอบใหญ่ไม่มานะครับยังไม่มานะยังเป็นรอบใหญ่เหมือนกันแต่เป็นรอบใหญ่รอบลงใหญ่อยู่นะครับยังเป็นรอบลงใหญ่อยู่รอบขึ้นใหญ่ยังไม่มาเพราะฉะนั้นก็ต้องรอมันนะครับรอมันไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นผมประเมินแล้วว่าปี 2566 ยังไม่ค่อยจะน่าสนใจ นะครับยังไม่นะ ยังไม่นะครับ2566ยังนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอ คลิป2567นะครับว่าใครจะมาหรือยังหรือถ้าใครอยาก รู้ก่อนที่คลิป2567จะออกนะครับคลิปของผมอ่ะ2567กว่าจะออกก็อาจจะเป็นปีใช่ไหมอาจจะรอนานนะครับก็ถามมาในไลฟ์ได้นะครับผมก็จะไลฟ์ YouTube ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับก็ เข้ามาถามได้นะครับว่า สมมุติผ่านมา6 เดือนแล้วนะครับก็อยากจะถามว่า BLA จะมายิงขาขึ้นรอบใหญ่หรือยังนะครับก็ถามเข้ามาได้ นะครับผมโอเคคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับก็รบกวนกด ติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับรอบหน้าจะเป็น คลิปอะไร นะครับจะเป็นหุ้นตัวไหนก็ ติดตามกันได้นะครับก็คลิปนี้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับขอบคุณครับ